แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเสื่อกกนะฮะจากปกติเนี่ยเอากกมาทำเป็นเสื่อแค่นั้นจบฮะแต่ว่าพอได้รับองค์ความรู้จากหน่วยงานภาครัฐที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วก็พี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์แปรรูปออกมาเพิ่มมูลค่าได้อย่างมากมายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่แบบนี้เดี๋ยววันนี้คุยกันเรื่องนี้ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ พี่หงาครับเล่าจุดเริ่มต้นหน่อยเห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยกำไรแค่กิโลละเท่าไหร่ฮะ
กิโลละ5 บาท
กิโลละ5 บาทเท่านั้นจากการขายเส้นกกแห้ง นะฮะย้อนกลับไปกี่ปีครับ
50 ปี
50 ปีก่อน
ค่ะ
ยังไงฮะเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
50 ปีก่อนก็เอามาสานเอามาทอสำหรับที่ว่าแม่เขาก็ทอให้ลูกๆนอน
ทำเป็นเสื่อ
ทำเป็นเสื่อสานบ้างทอบ้างไม่ลูกนอน
ครับ
แต่นี้พอแม่ชีหลังวัดเขาไปเที่ยวเขาไปเจอเข้า
วัดอะไรฮะ
วัดโรมันคาทอลิกค่ะ
ที่จันทบุรี
ที่จันทบุรีค่ะ
ครับผม
เขาไปเห็นเข้าเขาก็บอกให้ทอมาขายให้เขา เพราะว่าเขามีที่จำหน่าย แล้วสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีก็ไปเห็น ว่า กกก็ใช้ได้ท่านไปส่งเสริมอาชีพให้กับคนจันทร์อยู่แล้ว ก็เลย สั่งให้ซื้อ ในกิโลละ อย่างเสือ5 คลืบอย่างเงี้ยนะ3 ฟุตอ่ะ
ครับ
เขาก็ให้ซื้ออยู่5 บาทแต่เขาก็ให้กำไรคุณแม่50 ตังค์เพราะมีลูกมาก
ครับ
ค่ะ ก็เลย ก็เป็นที่มาของการที่ทำเสื่อมาตลอด คือรุ่น พี่เนี่ยเขาก็อยู่ในรุ่นที่3แล้วแหละ ที่อนุรักษ์เสื่อไว้
อ๋อ ครับ
ให้มีคุณค่า แต่หมดจากรุ่นพี่แล้วก็ยังไม่รู้ว่ารุ่นเด็กๆเขาจะทำต่อไหม
แต่ต้องให้คุณผู้ชมเห็นนะว่าผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปนะฮะหลังจากผ่านการอบรมเนี่ยมันเยอะแยะมากมายแล้วก็สวยงามเพิ่มมูลค่าด้วย
ใช่ ค่ะ
ต้องถามหน่วยงานภาครัฐฮะ อย่างสำนักงานจัดหางานจังหวัดจันทบุรีเข้ามาให้ความช่วยเหลือกลุ่มนี้ยังไงฮะ
ครับสำหรับสำนักงานจัดหางานจังหวัดจันทบุรีเนี่ยครับ เรามีโครงการนะภายใต้สังกัดกรมการจัดหางานนะครับในการส่งเสริมการประกอบอาชีพให้กับประชาชนนะครับหลากหลายโครงการนะครับยกตัวอย่างเช่นโครงการเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้นะก่อนที่เราจะเริ่มทำโครงการในแต่ละปีเนี่ยเราหากลุ่มเป้าหมายนะครับแล้วก็พอไปหากลุ่มเป้าหมายปุ๊บก็เอาความต้องการของกลุ่มเป้าหมายกับศักยภาพเดิมของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมาคุยกันแล้วก็วางแผนว่าจะต่อยอดอย่างไรได้บ้างนะครับอย่างเช่นของพี่กนกกรเนี่ยครับ เขามีเสื่ออยู่แล้วนะครับแต่ว่าการขายเสื่อเนี่ยอาจจะถ้าในรูปแบบเดิมๆเป็นเสื่อเดิมๆอาจจะขายได้น้อยลงหรือราคาก็ไม่ได้มากขึ้นนะครับมูลค่ามากขึ้นนะทีนี้พอเราเข้าไปคุยกันเนี่ย
ครับ
ความต้องการของกลุ่มอยากจะต่อยอดเพิ่มการพัฒนารูปแบบของผลิตภัณฑ์นะครับจากเสื่อกลายเป็นกล่องเป็นกระเป๋าเป็นกล่องกระดาษทิชชู่บ้างหรืออะไรเงี้ยนะครับก็
ครับ
เลยเกิดโครงการขึ้นมาแล้วก็ให้กลุ่มให้พี่เนี่ยเข้ามาร่วมโครงการเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้นะครับรวมถึงต่อยอดในการขายออนไลน์ได้ด้วยนะครับรวมถึง ในฐานะที่เป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นเนี่ยเราก็ให้เขาได้มีโอกาสเป็นวิทยากรภูมิปัญญาไปสอนให้กับเด็กเยาวชนรุ่นใหม่เพื่อมองถึงการสืบทอดต่อไปด้วย
ครับนะฮะนี่คือองค์ความรู้ที่หน่วยงานภาครัฐนำมาให้จากความต้องการของเราเองแหละเรามองเห็นแล้วใช่ไหมฮะว่าถ้าทำเป็นเสื่อกกปกติเนี่ยคือโอ้โหเสื่อผืนหนึ่งซื้อไปกี่ปีจะมาซื้อใหม่อีกทีนึงฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ มันก็นอน 3-4 ปี5 ปี
3-4 ปีไม่พังบางคนใช้รักษา
บางคนรักษาก็อยู่ถึง10 ปี
เราก็เลยอยากจะเนี่ยทำให้มันดีขึ้นเพิ่มมูลค่าแบบนี้ไอเดียจากเราเองเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าเสื่อเนี่ย สามารถทำได้หลายอย่าง
ครับ
ในของใช้ประจำวันเนี่ยค่ะ ก็สามารถทำได้
ทำได้
มันจะเพิ่มมูลค่าขึ้น
ครับ
ค่ะ
เนี่ยแตกต่างไหมฮะพอมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้
จะได้ แตกต่างค่ะ
รายได้ดีขึ้นไหม
รายได้ก็พอไปเลี้ยงครอบครัวได้
นะฮะไม่กล้าเปิดเผยนะฮะ
แต่ทำไม่ทันนะครับ
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทันนะครับ
นะฮะ
ออเดอร์มาเยอะมากครับ
แรกๆเนี่ยเราแปรรูปเป็นลักษณะไหนยังไงฮะเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
ทีแรกก็
ยุคแรกเลยจากเสื่อมาเป็นอะไรฮะ
จากเสื่อที่ไม่มีฟองน้ำนะ
ครับ
ก็มาทำเป็นฟองน้ำนุ่มนอนนุ่มสบายขึ้น
อ๋ออันเสริมจากผลิตภัณฑ์หลักของเราก่อน
จ้ะ ใช่
เสื่อแข็งๆ เสริมฟองน้ำ
แข็ง เสริมฟองน้ำ
เพิ่มราคา
ใช่แล้วก็ลวดลายก็ ทำมา แบบ
มีการเพิ่มสีสัน
เพิ่มสีสัน
สีสัน ลวดลาย มัดย้อม
ครับ
แล้วก็ทอเป็นลวดลายขึ้นมาเป็นลายฉัตร
เพิ่มมูลค่าไปเรื่อยๆ
ลายร่มฉัตร ใช่
นะฮะแล้วจากเสื่อที่มีสีสันมีฟองน้ำกระโดดมาเป็นพวกกระเป๋าเลยไหมฮะหรือ
ใช่
มาทำเป็นอะไรก่อน
ก็เป็นรองเท้า
เป็นรองเท้า
เป็นรองเท้า
นะฮะด้านหน้าเนี่ยนะฮะเป็น
เท้าด้านหน้า
ค่ะ
รองเท้าที่เห็นอยู่ทำจากเสื่อกก
ใช่แล้วก็มันก็น่าจะทำกระเป๋าได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยฮะ กระเป๋าสวยมากๆจากเสื่อกกนะฮะเอามาตกแต่งแล้วดูแบบ
ค่ะ จ้ะ
หิ้วไปวัดหิ้วออกงานได้นะแบบนี้
ได้ค่ะ
สวยงาม
ค่ะ
นะฮะหลายคนจะสงสัยนะฮะว่าแบบนี้แพงไหม
ไม่แพงค่ะ
เท่าไหร่ครับ
750เอง
แบบนี้750
ใช่
จากธรรมชาติ
จากธรรมชาติ
แล้วก็
แล้วไม่เป็นลาด้วยนะ
ไม่เป็นราด้วย
ใช่กกจันทบุรีจะไม่เป็นลามันกกน้ำก่อย
ครับ
ได้ GI ด้วย
ได้ GI ด้วย
ใช
นะฮะแล้วคนที่ทำนี่ยังไงฮะคนในชุมชน
่ คนในชุมชนทำได้ตั้งเด็กจนถึงมีอายุ ทำได้
เขาก็มีรายได้เสริม
เขาก็มีรายได้เสริม
นะฮะเป็นการช่วยเหลือคนในชุมชนด้วย
ใช
นะฮะแบบนี้700 750ใช่ไหมฮะ
่ ค่ะ ใช่จ้ะ
แบบนี้ละฮะค่อยๆไล่เรียงกันไปนะฮะแต่ละรูปแบบ
อย่างนี้คือลายพระราชทาน
เป็นลายขอ
ใช่ลายพระราชทาน
กระเป๋าแบบนี้
ใช่อันนี้อยู่1,500
ปกติ 1,500 บาท
ใช่
ครับผมนะฮะสวยงามนะฮะแล้วก็ เรียกได้ว่า คือเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนจริง
จ้ะ
ใช่ครับ
ๆนะฮะมีแบบไหนที่อยากนำเสนอคุณผู้ชมอีกไหมฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตค่อยๆไล่เรียงไป
อันนี้ คือลายมัง รูปมังคุด
เป็นมังคุด
มังคุดของชาวจันทร์
ผลไม้เยอะนะจันทบุรีนะฮะ
ใช่ เดี๋ยวจะเป็นกระเป๋าลองกองอะไรพวกนี้ออกมาเยอะ
ครับ
เพราะว่ามันจะดึงเอาของของเมืองจันทร์อะ
ครับ
เอามาใส่กับเสื่อ
เนี่ยผมแอบลุ้นนะพอเป็นมังคุดเป็นราชินีแล้วจะมี ราชาผลไม้มีทุเรียนมาด้วยหรือเปล่า
มีทุราชาหรือเปล่า
มี
จันทบุรี
มีจะมีเดี๋ยวจะมีใช
เดี๋ยวมีเหมือนกันเป็นหนามเป็นอะไรเลยไหมฮะ
่
โอ้โหนะฮะ
เดี๋ยวก็จะค่อยๆทำ
เห็นบอกว่าอยากได้รูปแบบไหนเนี่ยออเดอร์สั่งเราได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ค่ะ
ครับ
อยากได้แบบไหนลายไหนอะไรเงี้ยได้
เนี่ยฮะสวยงามแล้วก็ไม่ขึ้นรา
ไม่ขึ้นลา
คงทนแข็งแรงที่สำคัญกว่านั้นผมมองว่ารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยมันกลับไปยังชุมชน
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ช่วยให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ เลี้ยงตัวเองได้
ครับ
ครับ
และเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์อย่างที่บอกนะครับกกที่นี่เป็นกกน้ำกร่อย2น้ำนะครับทำให้
ครับ
มีเฉพาะที่จันทบุรีเท่านั้นนะครับแล้วก็ทางกลุ่มเนี่ยมีรายได้จากเรื่องนี้เสร็จแล้วก็พยายามที่จะสืบสานต่อไปให้เยาวชนนะครับซึ่งทั้งทางกลุ่มที่เป็นกลุ่มชาวบ้านแล้วก็ภาครัฐเนี่ยก็ร่วมมือกัน
ครับสุดท้ายฮะมา NBT มีคำตอบนะฮะมีราคาพิเศษให้กับคุณผู้ชมไหมครับวันนี้
ทุกชิ้นนะคะ ลดใน 5% ทุกชิ้น
ลด 5% จากราคาปกติ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ราคาปกติก็คือราคาส่งอยู่แล้วแต่เราจะลดอีก 5%
ลดให้อีก 5% ต้องบอกว่ามาจาก NBT มีคำตอบนะฮะ
ใช่
ครับผมจนถึงยังไงฮะ
ถึง 3 เป็น
สิ้นเดือนกรกฎาคม
ถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมเอาละฮะอุดหนุน
ครับ
เสื่อกกของดีนะฮะจากจันทบูรณ์ได้นะครับ ที่อยู่แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอแล้วนะครับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
NBT เรามีข้อมูลมากมาย